ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ นะครับ เรามาชมนะครับ พระสมเด็จนะครับ วัดเกศไชโยนะครับ ที่เป็นแบบนะครับ ผิวเรียบนะครับเนื้อปูนแกร่งนะครับ นะครับ เนื้อนี้นะครับ เรียกว่าเนื้อปูนแกร่งนะครับ นะครับ นะครับเป็น ผิวเรียบนะครับ เนื้อนี้จะ เรียบเนียนนะครับ ปูน ขาวด้วยครับเป็นปูนแกร่งนะครับ ซึ่งนะครับหาชมได้ยากมากนะครับ นะครับส่วนมากนะครับ ที่ท่านได้พบเห็นนะครับส่วนมากจะไม่ค่อยมีเนื้อนี้เลยนะครับ ส่วนมากนั้นจะเป็นเนื้อแบบ เนื้อผิวฟูนะครับผิวฟู เนื้อปูนนุ่มนะครับส่วนมากนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบผิวฟูเนื้อปูนนุ่มนะครับจะเป็น พระสมเด็จ กุของวัดบางขุนพรหมนะครับ แต่กุของวัดเกศไชโยนี้นะครับจะเป็นนะครับ ลักษณะผิวเรียบเนื้อปูนแกร่งนะครับ ดูนะครับ รูปร่างลักษณะทั่วไปขององค์พระนะครับ นะครับ จัดได้ว่านะครับ ธรรมชาตินะครับสวยงามมากนะครับ เม็ดมวลสารนะครับเม็ดดำนะครับ รอยนะครับ รอยปีแตกนะครับ ปีแตกปีลั่นนะครับ การตกผลึกของนะครับ ปูนขาวนะครับการตกผลึกผลึกซ้ำนะครับ การตกผลึกนะครับ เพราะพระพิมพ์นี้นะครับเป็น นะครับ พบอยู่บริเวณนะครับหน้าอกขององค์พระมหาพุทธพิมพ์นะครับ ซึ่งองค์พระนะครับได้รับความร้อนนะครับ ซึ่งนะครับพระพิมพ์นี้นะครับพบในปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบนะครับ ในช่วงที่รัชกาลที่ห้านะครับท่าน ได้นะครับเดินทางไปที่วัดเกียรติโยนะครับและก็ได้ปฏิสังขรณ์นะครับ องค์ พระ มหาพุทธพิมพ์นะครับหรือหลวงพ่อโตนะครับ เป็นพิมพ์นะครับฐานเจ็ดชั้นนะครับ กรอบกระจกนะครับ ซึ่งนะครับ ผู้แกะแม่พิมพ์นะครับตามที่ในหนังสือของนะครับท่านตียมประวายนะครับ ระบุเอาไว้นะครับว่า นะครับ พิมพ์ที่เป็นนะครับ มี กรอบกระจกหรือ กรอบบังคับพิมพ์นี้นะครับ จะ เป็น พิมพ์ที่สร้างโดยนะครับช่างหลวงนะครับหรือท่านหลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับ ท่านเป็นผู้แกะพิมพ์ให้นะครับ และโดยเฉพาะพิมพ์ฐานเจ็ดชั้นกับพิมพ์ฐานเจ้าชั้นเก้าชั้นของวัดเกศไชโยนี้นะครับ จะเป็นการ รวมพุทธศิลป์ ของ แต่ละพิมพ์ในองค์พระ สมเด็จนะครับ วัดระฆังนะครับ อย่างพิมพ์นี้ก็เป็นการรวมระหว่าง พิมพ์พระประธานกับพระพิมพ์ฐานแซมนะครับ นะครับ แผลดูง่ายเลยนะครับไม่ต้อง อะไรมากนะครับ บางท่านอาจจะคิดว่านะครับเห็นสีขาวๆอย่างนี้นะครับ เนื้อพระ นี่นะครับคือเนื้อที่แกร่งที่สุดของพระสมเด็จนะครับ เรียกว่าผิวเรียบเนื้อปูนแกร่งนะครับ มีความแกร่งแข็งนะครับ เหนียวหนึบนุ่มนะครับ กว่าทุกเนื้อนะครับ ไม่ใช่เนื้อที่ แกร่งเนี่ยไม่ใช่เนื้อที่เป็นสีโซนสี น้ำตาลอมแดงนะครับไม่ใช่นะครับ เนื้อที่แกร่งก็คือเนื้อที่เป็น เนื้อปูนขาวนะครับ เนื้อปูนขาวแล้วผิวเรียบนะครับ เรามาดูตำหนินะในพิมพ์นะครับ นะครับดูเส้นนะครับกรอบกระจกนะครับ จะตั้งนูนเด่นขึ้นนะครับเป็นสันเลยนะครับ ให้เห็นนะครับ และจุดที่นะครับ จุดหนึ่งนะครับที่บรรดาเซียนพระนะครับให้ความสำคัญมากนะครับ ก็คือ ตรงนะครับ ตุ่มที่ผุดออกจาก เส้น ขอบกระจกด้านบนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าองค์นี้มีไหมนะครับ นะครับ ชัดเจนนะครับ เป็นท่อเลยนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ นี่เซียนพระไม่ว่าใครนะครับให้ความสำคัญกับจุดนี้นะครับแต่ผมไม่ให้ความสำคัญนะครับเพราะ ผมเห็นบ่อยแล้วนะครับ จุดที่ผมให้ความสำคัญนะครับ ในพระสมเด็จวัดเกศไชโยนี้นะครับผมจะให้ความสำคัญนะครับ ตรงนะครับเส้นนะครับเส้นที่วิ่ง วิ่งจากปลายเกศนะครับ นะครับ วิ่งจากปลายเกศแล้วก็ คมๆนี่นะครับแล้วปีนขึ้นใบหน้านะครับขององค์พระนะครับ นี่เส้นนี้นะครับ ซึ่งผมเห็นแล้วนะครับส่วนใหญ่นะครับ จะไม่ค่อยพากันติดนะครับ เดี๋ยวผมมาดูองค์นี้ติดไหมนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับเส้นที่วิ่งมาจากปลายเกศนะครับแล้วก็วิ่งขึ้นหน้าเนี่ย คมมากเลยนะครับ นี่ครับผมให้ความสำคัญเส้นนี้นะครับ ดูใบหน้านะครับ เป็น กลมครับเป็นเม็ดพริกไทยเลยนะครับ ดูลำคอนะครับ ลำคอนะครับเป็นร่องนะครับ เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ นะร่องลำคอนะครับ ดูนะครับ หัวไหล่หน้าอกนะครับ คมชัดมากนะครับ ดูตำหนินะครับเส้นขีดที่หัวไหล่นะครับเห็นไหมครับ เส้นขีดที่หัวไหล่นะครับองค์พระนี่ครับ นะครับ คมมากเลยนะครับ แล้วก็เส้นที่ แตกที่หัวไหล่ด้าน ซ้ายขององค์พระนะครับ นะครับ คมเช่นเดียวกันนะครับ นะครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ ซึ่งนะครับสองเส้นนี้นะครับเป็นตำหนิในพิมพ์เลยนะครับ ผมเห็นบางองค์เขาไม่มีนะครับ เขาบอกว่าไม่มีก็ได้ครับแต่ว่าสำหรับผมไม่ได้นะครับผมให้ความสำคัญมากครับกับเส้นหัวไหล่สองเส้นนี้นะครับเห็นไหมครับ ด้านนี้จะเป็นเส้นคมมากนะครับเห็นไหมครับ เป็นสันคมเลยนะครับ เส้นหัวไหล่ตรงนี้ผมให้ความสำคัญมากนะครับกับเส้นหัวไหล่ เป็นกิจที่หัวไหล่นี้นะครับ จะต้องเป็นเส้นคมมากเลยนะครับวิ่งมาตามแนวหัวไหล่ ชนลำคอเลยนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับนะครับผิวนะครับแวววาวเลยครับเป็น นี่นะครับเกิดจากนะครับเพราะว่าเป็นการ ปูนขาวนะครับที่ มีการตกผลึกนะครับ มวลสารนะครับ นะครับดูนะครับ นี่ครับดูนะครับเป็นก้อนเลยนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ต้องอธิบายอะไรมากเลยครับนะครับ แท้ดูง่ายนะครับ การตกผลึกเลยครับ นะครับชัดเจนนะครับ นะครับ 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 เพื่อนๆอยากดูตรงจุดไหนอีกบ้างไหมครับ อ๋อในจุดนี้ฮะจุดหนึ่งครับเส้นบังคับพิมพ์นะครับ ใต้ฐานชั้นล่างนี่นะครับ นะครับจะมีเส้นนะครับ บังคับพิมพ์นะครับบริเวณใต้ฐานชั้นล่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ นะครับเป็นสันคมเลยนะครับเห็นไหมครับ เส้นบังคับพิมพ์นะครับ ไม่ต้องใช้กล้องก็ได้นะครับ ฐานนะครับฐานชั้นที่เจ็ดนะครับดูนะครับ และจุดหนึ่งนะครับที่ผมให้ความสำคัญนะครับสำหรับพระพิมพ์นี้นะครับ นะครับที่ ผมให้ความสำคัญนะครับ ผมถือว่ามันเป็นธรรมชาตินะครับที่เกิดนะครับของในแม่พิมพ์นะครับ นี่ฮะ ท่านดูนะครับจะมีเส้นนะครับแต่คมๆนะครับ นี่ครับตั้งแต่มุมนี้นะวิ่งนะครับ วิ่งข้ามนะครับ เส้นซุ้มครอบนะครับ อ่าเห็นไหมครับมันจะวิ่งมาเป็นเส้นคมๆเลยนะครับ นี่ครับวิ่งข้ามมาเลยนะครับเห็นไหมครับนี่ครับวิ่งจากนี่ แล้วก็จะชี้เข้ามาหยุดตรงที่ข้อศอกของพระพอดีนะครับ เส้นนี้นะครับ นะครับผมถือผมให้ความสำคัญกับเส้นนี้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าเป็นเส้นที่เกิดจากธรรมชาติจริงๆนะครับธรรมชาติของแม่พิมพ์นะครับเห็นไหมครับ ดูการวางท่อนแขนนะครับขององค์พระนะครับ นะครับในพิมพ์นี้นะครับ นี่นะครับ เนื้อนี้นะครับ จัดได้ว่าเป็นเนื้อ เนื้อปูนแก่งนะครับ ผิวเรียบนี่นะครับ ปีท่านเตรียมประไว้จัดให้เป็นนะครับ เนื้อที่สวยที่สุดของ พระพิมพ์สมเด็จนะครับ จัดให้ถือว่าเป็น number one ของพระสมเด็จเลยนะครับ หายากนะครับที่ท่านจะได้เจอนะครับ ในพระสมเด็จนี้นะครับ สวยงามนะครับ เพื่อนๆอยากรู้ราคาอย่างนะครับ ดูรอยฝูรอยขนก่อนครับ เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคิดว่า ถ้า องค์พระอย่างนี้นะครับราคาน่าจะเท่าไหร่ดีแล้วครับ ผมเห็นนะครับ เจ้านายของผมท่านหนึ่งนะครับท่านบอกว่า พระสมเด็จนี้นะครับ ต้องเป็นคนที่มีตังเหลือใช้นะครับ ถึงจะมีไว้ในครอบครองได้นะ ผมไม่มีเหลือใช้นะครับแต่ก็ ครอบครองได้เช่นกันนะครับ ครอบครององค์ที่สวยด้วยนะครับ นะครับสำหรับสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับ พิมพ์ฐานเจ็ดชั้นนิยมนะครับ นำมาฝากเพื่อนๆนะครับเป็นพิมพ์นะครับ อ่าเป็นชนิดนะครับผิวเรียบนะครับ ผิวเรียบนะครับ เนื้อปูนแกร่งนะครับ จัดว่าเป็น เนื้อที่สวยที่สุดนะครับ สวยที่สุดแล้วก็แกร่งที่สุดนะครับ <coughs> ของ พระสมเด็จนะครับก็ว่าได้นะครับ ครับ ก็เพื่อนๆถ้าใครชอบคลิปนี้กรุณากดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ